สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับวันที่ 9 ตุลาคมนะวันนี้ฟุตบอลอาจจะน้อยนะเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ทีมชาตินะครับ แต่ว่าวันนี้เรื่องของทัศนะก็ยังจัดมาฝากกัน 2 คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ คู่แรกนะครับไปดูที่ฟุตบอลโรมาเนียนะครับเป็นเกมระหว่าง Universitatea Cluj นะครับจะเปิดบ้านเจอกับเซปซี่นะครับ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาเสมอกันก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่แปลกเพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็เรื่องของอันดับในตารางคะแนนก็อยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สวนทางกันมากๆก็คือเรื่องของผลงานในตอนนี้นะครับ ทาง Universe Cluj นะครับตอนนี้ผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับอยู่ที่ 11 นะครับมี 12คะแนนแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันนะครับผมก็ ชนะไป 3 เสมอ 2 นะครับ ส่วนทางกับทางเซฟซี่ที่อยู่อันดับ 11 นะครับซึ่งมี 12 แต้มเท่ากันแต่ว่าผลงานเนี่ย 5 เกมหลังสุด แพ้ไป 4 เกมชนะเสมอ 1 นะครับไม่ชนะใครเลยแล้วก็เสียประตูขั้นต่ำนะครับส่วนใหญ่ก็คือ 2 ประตูขึ้นไปทุกเกมเลยเหมือนกันก็คิดว่าเกมนี้ ค่อนข้างชัดนะด้วยความที่วันนี้ยูนิเวอร์คูสเล่นในบ้าน ราคาเสมอผลงานดีกว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ ดูได้2มุมครับทั้งมุมเสมอแล้วก็มุมชนะดังนั้นให้เลือกเชียร์ที่ Universitatea Cluj ไปดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นเกมระหว่างAVS กับเปนาฟิลในฟุตบอลโปรตุเกสลีกรองนะครับ AVS นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นทีม เหมือนจะเป็นทีม ที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเล่นในลีกสูงสุดไม่ใช่สิลีกรองของโปรตุเกสเป็นครั้งแรก นะครับผม ผลงานกลับดูดีนะตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ6นัดที่ผ่านมามี16คะแนนนะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดชนะได้ก็จะทิ้งอันดับ2อย่าง มาเรติโมไปเป็น3คะแนนนะครับ ฟอร์มดีจริงๆนะครับช่วงหลังมานี้นะครับก็ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย ลงทุกรายการนะครับ8นัดแพ้เกมเดียวคือการแพ้ในบอลถ้วยนอกนั้นในบอลลีกเนี่ย ไม่แพ้เลยนะครับมี ชนะไป5เสมอ1นะครับผมส่วนเปนาฟิลตอนนี้อยู่อันดับที่16นะครับ ส่วนทางกันมากๆในเรื่องของผลงาน5คะแนนจาก6นัดนะครับ ในเกมลีกปีนี้ยังชนะใคร ไม่ได้นะคือตั้งแต่เกมแรกที่เปิดซีซั่นชนะไลซอสมา 3-0 จากนั้นมา5นัดไม่ชนะใครเลยนะครับก็ฟอร์มไม่ดีรับไม่ดีนะครับเพราะว่า5เกมหลังยิงได้แค่ลูกเดียวส่วนเกมรับเสียไปถึง9ประตูนะครับเกมนี้ค่อนข้างใสนะถึงแม้ AVS จะเป็นทีมที่ชื่อชั้นเป็นรองแต่ว่า ปีนี้ top form จริงๆนะผมคิดว่าเกมนี้ก็ใสๆนะครับราคาเปิดมาให้ AVS ต่อ 0.75 ก็อย่างน่าเลือกอยู่ที่ AVS นะครับ สรุปนะครับ2คู่ประจำวันนี้นะครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ Universitatea Cluj และก็ AVS นะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ